สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คราวที่แล้วเราได้เรียนรู้วิธีการเรียงลำดับข้อมูลแบบพื้นฐาน อันได้แก่การเรียงลำดับข้อมูลตามตัวเลข หรือไม่ก็เป็นการเรียงตามตัวอักษรตามพยัญชนะ ทั่วๆไป แต่ในบางครั้งเรามีความจำเป็นที่จะต้องเรียงลำดับข้อมูลตามที่เรากำหนดไว้เองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นว่าเราจะมีตำแหน่งของพนักงาน อะไรจะเกิดขึ้นถ้าผมต้องการเรียงข้อมูลตามตำแหน่งนะครับ เรามาดูกันนะครับ ข้อมูลตามตำแหน่งเนี่ยจะเป็นข้อมูลตัวอักษรธรรมดานะครับ ผมเริ่มต้นจากการ เลือกช่วงของข้อมูล จากนั้นผมไปคลิกที่ ตัวแท็บของ Data แล้วก็เลือก Sort นะครับ แล้วตรง Sort by นะครับ ผมเลือกตามตำแหน่ง นะครับ แล้วก็กดโอเค จะสังเกตเห็นว่าการเรียงลำดับตำแหน่งนะครับ มันจะเป็นการเรียงตามตัวอักษรธรรมดา เพราะฉะนั้นตำแหน่งแรกที่เริ่มต้นมาก็จะกลายเป็นเจ้าหน้าที่อาวุโส ถัดมาถึงจะเป็นผู้จัดการ ผู้ช่วยผู้จัดการ และก็ตามด้วยผู้ชำนาญงาน พนักงานระดับต้น แล้วก็ตามด้วยรองผู้จัดการ แต่จริงๆแล้วผมต้องการที่จะเรียงลำดับโดยที่ให้ ตำแหน่งผู้จัดการขึ้นก่อน แล้วตามด้วยรองผู้จัดการ จากนั้นจึงมาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการ เจ้าหน้าที่อาวุโส ผู้ชำนาญงาน และปิดท้ายด้วยพนักงานระดับต้น การเรียงลำดับตำแหน่งตามที่เราต้องการนั้นจะไม่ใช่เป็นการเรียงลำดับตาม ตัวอักษรธรรมดา ดังนั้น การที่จะเรียงลำดับลักษณะเช่นนี้ได้นะครับ เราก็มีวิธีการง่ายๆดังนี้นะครับ ขั้นตอนที่1นะครับ ให้ทำการคัดลอก ข้อมูลส่วนที่เป็นตำแหน่งนะครับ มาไว้อีกที่หนึ่งของ Worksheet นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เลือก มาที่ remove duplicate remove duplicate ก็คือ การลบข้อมูลที่ซ้ำกันออกไป ลองมาดูตัวอย่างกันนะครับ อย่างเช่นผมกด remove duplicate แล้วก็กดโอเค เครื่องก็จะบอกว่ามีข้อมูล 14 ตัวที่ซ้ำซ้อนกันนะครับ แล้วก็มีเพียง 6 ตัวที่มี ค่าที่เป็น unique นะครับ เหลือไว้ จะเห็นได้ว่าตอนนี้เราได้ข้อมูลเฉพาะตำแหน่งที่มีอยู่ในคอลัมน์ D ออกมานะครับ จากนั้นนะครับลำดับต่อมา เราจะต้อง กำหนดวิธีการเรียงข้อมูลให้ได้ซะก่อนนะครับว่าข้อมูลของเราต้องการเรียงแบบไหน เพื่อที่จะเอาข้อมูลอันที่เรียงแบบถูกต้องนะครับ ไป บอกตัว Microsoft Excel อีกครั้งหนึ่งนะครับ ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ก็คือจากข้อมูลที่มีอยู่ ผมต้องการเริ่มจากผู้จัดการนะครับ ผมก็ กดปุ่ม Shift แล้วก็ กดเมาส์ปุ่มซ้ายค้างไว้ แล้วก็ลากไป นะครับเนี่ยแล้วก็ปล่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็จะได้ตำแหน่งผู้จัดการขึ้นก่อน ถัดมารองผู้จัดการนะครับ ผมก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เลือกรองผู้จัดการกดปุ่ม Shift ค้างไว้ แล้วก็ลาก ไปยังตำแหน่งที่ต้องการก็คือตาม อยู่ตำแหน่งนี้นั่นเองนะครับ ถัดมาเป็นผู้ช่วยผู้จัดการ เจ้าหน้าที่อาวุโสผู้ชำนาญงานพนักงานระดับต้น เมื่อเราได้เกณฑ์การเรียงตำแหน่งแล้วนะครับ จากนั้นให้เราทำการ Copy ข้อมูล ไปเก็บไว้ใน Notepad จากนั้นเราก็จะกลับมา ช่วงของข้อมูลที่เราต้องการเรียงอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาเลือก sort อีกที ในส่วนของ Order นะครับ คราวนี้เราจะต้องเลือกมาที่ Custom List ใน Custom List นะครับ เราก็เอาข้อมูลที่เราคัดลอก จากตัว Notepad นะครับ ก็ทำการ Copy ข้อมูลจาก Notepad แล้วก็มาแปะไว้ใน List Entries นะครับ List Entry ก็จะเป็น list ที่แสดงว่าเราต้องการที่จะให้มีการเรียงลำดับข้อมูลในรูปแบบใดนั่นเองนะครับ จากนั้นก็กดโอเค แล้วก็ตามด้วยโอเคอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เราจะเห็นได้ว่า ข้อมูลได้มีการเรียงลำดับตามที่เราได้กำหนดเอาไว้นะครับ คือเริ่มจากผู้จัดการตามด้วยรองผู้จัดการผู้ช่วยผู้จัดการ เจ้าหน้าที่อาวุโสผู้ชำนาญงาน และก็พนักงานระดับต้น